สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนำไฟตุ้มโซลาร์เซลล์รุ่นซันจัมโบ้ปรับได้สี่แสงมารีวิวความสว่างให้ลูกค้าทุกท่านดูนะครับไฟตุ้มที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็จะมีขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองร้อยวัตต์แล้วก็ขนาดสามร้อยวัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าความสว่างมันจะประมาณไหนวันนี้ผมจะมาติดตั้งบริเวณข้างบ้านนะครับ บริเวณที่จะติดตั้งก็จะเป็นบริเวณข้างบ้านตรงนี้นะครับ จะไว้จอดรถได้หนึ่งคันนะครับจอดรถยนต์ได้หนึ่งคัน นะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน พื้นที่กว้างประมาณหกเมตรนะครับลึกประมาณเก้าเมตร เก้าถึงสิบเมตรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้จะลองติดแค่ หลอดเดียวนะครับ ติดตรงกลางเลยนะครับ แผงเนี่ยผมจะวางไว้บนหลังคาตรงนี้แล้วก็สายไฟเนี่ยมันยาวสี่เมตรครึ่ง ก็จะต้องติดตั้งบริเวณที่สายมันไปถึงนะฮะ ก็น่าจะประมาณช่วงประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเจาะรูแล้วก็ทำที่แขวนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็ทำการ แขวนตัวห่วงตัวนี้นะครับ ที่ตรงปลายมีสกรู ตะปูเกลียวตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับแขวนไฟตุ้มนะฮะตัวนี้ก็ไปหาซื้อตามร้านวัสดุนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใส่ตัวห่วงตรงนี้นะครับเอาไว้แขวนหลอดไฟนะครับ เมื่อเราเจาะรูเสร็จนะครับก็นำตัว ห่วงตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับเพื่อเอาไว้แขวนหลอดไฟนะฮะ เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้วก็จะนำหลอดไฟมาแขวนที่ห่วงที่เราเจาะรูนะครับเพราะว่าที่หลอดไฟเนี่ย จะเป็นตัวคล้องเกี่ยวแบบนี้นะครับ สำหรับเกี่ยวที่ห่วงได้เลยนะครับ ลองสาธิตเกี่ยวให้ดูนะฮะ นี่ฮะก็ใช้เกี่ยวแบบนี้ได้เลย ตรงขั้วต่อสายไฟก็ต่อสายไฟแล้วก็ต่อเข้ากับตัวแผงนะฮะ ส่วนตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์กับขานะครับเดี๋ยวผมจะเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ไปวางไว้บนหลังคาเฉยๆนะครับขาเนี่ยผมจะจะไม่ได้ใช้ติดนะครับ จะวางไว้เฉยๆแล้วก็ต่อสายไปหาตัวหลอดตัวหลอดไฟนะครับสายที่มากับชุดเนี่ยมันจะยาวประมาณสี่เมตรครึ่งก็เดี๋ยวต่อไปหาตัวหลอดไฟนะครับ นี่นะครับแผงผมจะวางไว้บนหลังคาแค่นี้นะครับ เพื่อที่รับแสงแดดให้ได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่โล่งนะครับ สามารถรับแสงแดดได้เต็มที่ทั้งวันเลย ส่วนสายไฟเนี่ยผมจะต่อยาวไปหาตัวหลอดไฟนะครับ เมื่อเราติดตั้งแผงและหลอดเสร็จแล้วเราก็นำสาย เราก็นำสายไฟมาต่อกันได้เลยนะครับตัวสายไฟก็จะมีแจ็คเสียบแบบนี้นะครับ เสียบแล้วก็จะมีตัว เสียบเข้าไปให้ตรงนะครับแล้วก็จะมีตัว ขันเกลียวนะครับแหวนเกลียว นี่ฮะ เพื่อกันน้ำกันฝุ่นนะครับตัวนี้ เวลาไฟชาร์จในตอนกลางวันนะครับถ้า หลอดอยู่ในที่ร่มแบบนี้นะครับจะเห็นไฟแสงสีแดงกระพริบอยู่ข้างในหลอดชัดนะครับ ตอนนี้มันเป็นตอนเย็นนะครับมันจะมองเห็นชัด แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันที่แดดแรงๆบางทีแสงจากข้างนอกมันเข้ามาเราจะมองไม่ค่อยเห็นไฟสีแดงกระพริบข้างในหลอดตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้ผมติดตั้งตอนประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับ แสงข้างนอกมันก็ใกล้จะมืดละก็เลยเห็นแสงข้างในหลอดเนี่ยชัดเจนหน่อยนะฮะ นี่ครับการติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วก็ติดตั้งเองได้เลยง่ายๆแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องจ้างช่างมาติดครับ แล้วก็การใช้งานนะครับตัวนี้มันจะปรับได้สี่แสงก็จะมีแสงขาวแสงนวลแสงส้มและยุงแล้วก็แสง warm white นะครับ ใช้รีโมทเลือกแสงนะครับเดี๋ยวพอตอนมืดเนี่ยไฟก็จะติดอัตโนมัติขึ้นมาพอเช้าก็จะดับอัตโนมัติแล้วก็ทำการชาร์จไฟเพื่อใช้ในคืนถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอารีโมทมากดให้ดูนะครับเพื่อเลือกแสงไว้เลยนะครับแล้วก็พอมืดปุ๊บเนี่ย เราจะได้ไฟจะได้เปิดขึ้นมาในแสงที่เราต้องการนะครับนี่ฮะ ถ้าเรากด on ปุ๊บเนี่ยไฟก็จะติดเป็นแสงที่เราเลือกไว้ตอนแรกนะครับ อันนี้มันขึ้นมาเป็นแสงขาวเพราะว่าเราตั้งไว้แสงขาวตั้งแต่แรกนะครับถ้าเรากด auto นะครับเพื่อเป็นการเปลี่ยนแสงนะครับปุ่ม auto เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เราไปใช้เปลี่ยนแสงกันนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นแสงนวลกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสงส้มไล่ยุงนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสง warm white เดี๋ยววันนี้ผมจะเลือกไว้เป็นแสงขาวนะครับ นี่ฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแสงขาวกันนะครับ พอเลือกเป็นแสงขาวเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็กด off ปิดไว้ก่อนนะครับเพื่อรอตอนมืดเดี๋ยวไฟจะติดอัตโนมัติขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูตอนมืดกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดแสงสว่างให้ดูนะครับเริ่มจากตัวแรกเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแสงขาวของหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูทั้งสี่แสงเลยนะครับ แสงแรกเป็นแสงขาวก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นแสงนวล แสงนวลสว่างประมาณนี้นะครับ แสงต่อมาก็จะเป็นแสงส้มไล่ยุงไล่แมลงนะครับ แสงจะออกสีส้มๆแบบนี้นะครับก็สามารถไปติดตามคอกวัวหรืออะไรไล่ยุงให้กับพวกสัตว์ได้นะครับ แสงต่อมาก็จะเป็นแสง warm white นะฮะ นี่ฮะ พอกด เปลี่ยนแสงที่ปุ่ม auto นะครับก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆ ก็จะวนกลับมาที่แสงขาว นี่ฮะลองดูนะครับความสว่างของหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์กับพื้นที่กว้างประมาณหกเมตรนะฮะลึกประมาณเก้าเมตรให้ความสว่างได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัวสองร้อยวัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาหลอดไปเปลี่ยนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดแสงให้ดูนะครับว่าความสว่างจะประมาณไหน ก็เดี๋ยวปิดตัวนี้ไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวเปิดความสว่างของตัวสองร้อยวัตต์เลยนะครับ ก็จะเริ่มเป็นแสงขาวนะครับที่ตั้งไว้ตอนแรกนะครับ นี่ฮะแสงขาวจะให้ความสว่างประมาณนี้นะครับตัวสองร้อยวัตต์ ก็จะต่างกับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ นิดหน่อยครับไม่ไม่ถึงกับต่างกันมากนะครับความสว่างก็ใกล้เคียงกันนะ แสงต่อมาก็เป็นแสงนวล แล้วก็แสงไล่ยุงนะครับ แล้วก็แสงวอร์มไว้กดที่ปุ่มออโต้นะครับเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการนะครับกดตั้งค่าแค่ครั้งเดียวแล้วก็วันถัดไปเนี่ยไฟจะติดตามแสงที่เราตั้งไว้นะฮะ นี่ฮะแสงขาว ความสว่างของแสงขาวเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เพียงแต่ว่าสเปคต่างๆจะดีกว่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นิดหน่อยตรงที่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะใหญ่กว่าสามารถชาร์จไฟได้เยอะกว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวสามร้อยวัตต์ดูว่าพื้นที่ที่ผมมาทำเนี่ยจะใช้ตัวหลอดกี่วัตต์ดีนะครับว่าพื้นที่ขนาดนี้นะครับเป็นที่จอดรถนะครับแล้วก็เก็บของวางของเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวหลอดสามร้อยให้ดูนะ นี่นะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นตัวหลอดสามร้อยวัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดู แล้วก็เดี๋ยวมาดูความสว่างครับว่าจะประมาณไหน โอเคนี่เป็นตัวหลอดสามร้อยวัตต์นะครับ เปิดแสงขึ้นมา เดี๋ยวปิดตัวสองร้อยก่อนนะ นี่นะครับความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับตัวสามร้อยวัตต์ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดของทางร้านนะ ความสว่างก็น่าจะโอเคนะครับเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นแสงนวลให้ดูนะครับ แสงนวลก็จะออกสีประมาณส้มๆผสมสีขาวนะครับจะออกมาเป็นแสงนวลๆนะครับ แสงต่อมาก็เป็นแสงไล่ยุงและแมลง ต่อมาก็จะเป็นแสงวอร์มไว้นะครับ แสงสุดท้ายก็จะเป็นวนกลับมานะฮะ เป็นแสงขาวเหมือนเดิม นี่นะครับ จากที่ลองทดลองดูพื้นที่ขนาดนี้นะครับ ความสว่างของตัว สามร้อย วัตต์ก็น่าจะครอบคลุมพื้นที่ได้ได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ ดวงเดียวก็เอาอยู่นะครับ ในพื้นที่ที่กว้างประมาณ หก เมตร แบบนี้นะ แต่ถ้าต้องการความสว่างมากกว่านี้ก็อาจจะติดสักสองชุดก็ได้ แต่ว่าเท่าที่ทดสอบก็ชุดเดียวก็โอเคนะฮะ ครอบคลุมพื้นที่ได้ได้เยอะนะเนี่ย ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะสั่งซื้อไฟตุ้มโซลาร์เซลล์แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะใช้ขนาดหลอดประมาณไหนนะครับ ก็วันนี้ผมทำรีวิวให้ดูนะครับ ว่าพื้นที่ประมาณขนาดนี้เนี่ย ความสว่างของแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละขนาดเนี่ย ลูกค้าชอบความสว่างประมาณไหนนะครับ ก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สองร้อย วัตต์ แล้วก็ สามร้อย วัตต์ ตัว สามร้อย วัตต์ก็จะสว่างสุดนะครับ ก็ให้ความสว่างครอบคลุมพื้นที่ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองแผ่นกล้องให้ดูรอบๆนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยให้เขาไปดูใกล้ๆนะครับ พื้นที่ที่ส่องสว่างก็จะประมาณนี้ก็ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ นี่ฮะก็ช่วยช่วยให้บ้านเราไม่ไม่มืดนะฮะช่วยได้เยอะนะครับ หรือถ้าบ้านลูกค้าท่านใดที่มีกล้องวงจรปิด ก็เอาไฟมาติดอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นชัดนะครับนี่นะครับในบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มันมันค่อนข้างที่จะมืดนะครับ ก็เลยเอาไฟมาติดไว้หนึ่งดวงนะครับ ก็จากที่ทดสอบแล้วชอบตัว สามร้อย วัตต์มากกว่านะครับ เพราะว่า ให้ความสว่างเห็นชัดเลยนะครับ ถ้าไม่มีไฟเนี่ยตรงนี้จะมืดมากเลยนะ ก็จะมีแค่ไฟตรงหน้าบ้านเนี่ย ช่วยส่องเข้ามา ตรงนี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้จะมืดมาก นี่ครับ ถ้าเรามีไฟไปสักดวงหนึ่งเอาไว้ เนี่ยครับไว้ส่อง เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ประหยัดค่าไฟไปได้เยอะนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะใช้เป็น รุ่นขนาด สามร้อย วัตต์นะครับ ติดกับพื้นที่กว้างประมาณ หก เมตรนะฮะ ลึกประมาณ เก้า เมตร กว่าๆเกือบ สิบ เมตรนะครับ นี่ฮะ ก็ ครอบคลุมพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดนะฮะ ก็เห็นชัดเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เลือกใช้สินค้าแบรนด์ Sunday Lighting ขอขอบคุณครับ